สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ วันนี้นะคะเราจะพากันไปเที่ยวที่ภูมิภาคคันไซค่ะ ถัดจากคันโตแล้วก็ไปคันไซกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของภูมิภาคคันไซนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เกียวโตค่ะ ที่จริงนะคะ ภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคที่มีอาหารเด่นแล้วก็หลากหลายมากมายเลยนะคะ ในส่วนของเมนูเต้าหู้นะคะ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเป็นอาหารสำหรับภิกษุพระสงฆ์ที่ ทานอาหารมังสวิรัติเป็นหลัก แล้วก็ต้องการในส่วนของโปรตีนเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เมนูเต้าหู้เนี่ยก็เลยถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นเมนูที่เชฟจะหยิบมาทำในวันนี้ก็คือ ยูโดฟุค่ะ หรือว่าเต้าหู้ตุ๋นนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นเต้าหู้หม้อไฟก็ได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยค่ะ เราก็จะมีในส่วนของสาหร่ายคอมบุค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นซอยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ตัวนี้จะเป็นเต้าหู้ขาวอ่อนนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมค่ะ ในส่วนของตัวน้ำจิ้มนะคะ ดาชิคอมบุค่ะ เอ่อ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของมิริน แล้วก็โชยุค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะเอ่อเตรียมสาหร่ายคอมบุค่ะ ก็ตัวเนี้ยก็จะวางที่ฐานเขาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดเต้าหู้ค่ะ ให้เป็นขนาดที่เอ่อพอดีนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ก็ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งท่านทานนะ เราก็ตัดสีแบบนี้เลย วางลงไปแบบนี้ค่ะ พอเราวางได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเติมในส่วนของน้ำเปล่าลงไป แล้วก็จะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยเห็ดหอมค่ะ วางไปเลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็เอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เอ่อ อุปกรณ์ที่เชฟใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไมโครเวฟนะคะ NN-CS แปดเก้า ค่ะ หรือว่าถ้าบ้านไหนนะคะ มีในส่วนของไมโครเวฟรุ่นอื่น ก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเราสามารถ control ในส่วนของกำลังวัตต์ได้ ทำให้ตัวอาหารที่เราทำนะคะ เราสามารถ control ได้ได้ดีกว่าค่ะ อีกทั้งในส่วนของเอ่อตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของเมนูอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เมนู healthy นะคะ ซึ่งใช้งานง่ายตอบโจทย์สำหรับท่านที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ทำอาหารเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ เราก็มาใส่ในส่วนของตัวไมโครเวฟเพื่อใช้งานกันเลย วันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวถ้วยอบหม้อดินนะคะ วางลงไปนะคะ เราจะใช้ในส่วนของระบบไมโครเวฟค่ะ แต่เราจะใช้อยู่ที่กำลังวัตต์ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์อย่างนี้นะคะ ใช้เวลาในการทำอยู่ที่ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็กด Start เพื่อใช้งาน เท่านี้ค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะมีในส่วนของคอมบุดาชิ แล้วก็โชยุ แล้วก็มิรินใช่ไหมคะ เราก็ผสมไปเลย ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดมากค่ะ แต่ว่าก็ก็จะจำกัดเวลานิดนึง ก็เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะใช้ในส่วนตัวนี้แค่ ห้าสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ ได้องค์ประกอบสองอย่างครบแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีต้นหอมซอยเพื่อปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ก็ทานเป็นคู่เป็นกับน้ำจิ้มได้เลยค่ะ ท่านใดที่สนใจในส่วนของอุปกรณ์หรือว่าเตาอบไมโครเวฟรุ่นนี้นะคะ สามารถ หาซื้อได้ตามช่องทางจัดจำหน่ายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Panasonic Official Store Shopee หรือ Panasonic เอ่อ Flagship Store ของ Lazada ค่ะ ส่วนออฟไลน์ก็จะเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ฝากเพจของ Panasonic Thailand แล้วก็กลุ่ม Panasonic Cooking Thailand ด้วยนะคะ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ